ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายที่รัก วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องพระนางสามาวดีต่อ แต่ว่าสำหรับวันนี้เข้าเรื่องพระนางสามาวดีจริงๆเป็นตอนเผาปราสาท นั่นก็หมายความว่าเข้าถึงตอนจบเรื่องแต่วันนี้คงยังไม่จบ ในความตอนก่อนผมได้บอกไว้ว่า เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดท่านมหาเศรษฐีทั้งสาม ตามปฏิญญาแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จต่อไป แต่ถ้าว่าเรื่องราวยังค้างอยู่ ย้อนถอยหลังกลับมาในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครู ยังอยู่ในเมืองโกสัมพี ยังสงเคราะห์บรรดาท่านมหาเศรษฐีทั้งสาม คือว่าท่านโคศกเศรษฐีหนึ่ง กุกุตะเศรษฐีหนึ่ง แล้วก็ปาวาริกะเศรษฐีหนึ่ง เพราะว่าท่านทั้งสามนี้ ได้สร้างวิหารถวายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่วิหารที่ท่านโคศกเศรษฐีสร้างถวายชื่อว่าโคศกโคสิตาราม แล้วก็วิหารที่ท่านกุกุตะเศรษฐีถวาย ชื่อกุกุตะ กุกุตะตาราม แล้วท่านปาปาวาริกะเศรษฐีถวายให้ชื่อว่าปาวาริกาปาวาริการาม เอาชื่อเจ้าของตั้ง เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับวิหารนั้นหนึ่งวัน เวียนกันไป วันไหนพักวิหารของบุคคลใด วันนั้นก็ทรงเสด็จไปบิณฑบาตประตูบ้านของบุคคลนั้นเพื่อเป็นการสนองศรัทธา งั้นต่อมาในในสุมณมาลาการ ซึ่งเป็นคนปฏิบัติท่านมหาเศรษฐีทั้งสามคือเป็นช่างดอกไม้ ช่างสวนไม้คือเป็นคนปลูกสวนไม้เฝ้าสวนด้วย แล้วก็เป็นช่างดอกไม้ด้วยจัดการ เรียกว่าเรื่องดอกไม้เขาเป็นหนึ่ง ได้ขอพรจากท่านมหาเศรษฐีว่าผมน่ะบำรุงท่านมานานแล้ว และก็เวลานี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว กับบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายมาพร้อมกันห้าร้อยรูป ผมเองก็เป็นคนมีศรัทธา อยากจะถวายทานในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพุทธประสงค์ทั้งหมดห้าร้อยรูปสักหนึ่งวันจะได้ไหมครับ ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่า ได้ไม่เป็นไร เรื่องศรัทธานี่ฉันดีใจที่เธอมีศรัทธา อนุญาตให้ท่านสุมาณมาราการถวายได้ตามความประสงค์ เมื่อนายสุมาณมาลาการได้รับอนุญาตแล้ว จึงฉันจึงจัดภัตตาหารเพื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วและบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย นอกจากนั้นก็ได้จัดดอกไม้ไว้เป็นสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษที่เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา ตั้งใจว่าจะบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระและพระอริยสงฆ์ให้เต็มศรัทธาสักที เพราะตั้งแต่เกิดมาคำว่าพระพุทธเจ้านี้เพิ่งเพิ่งได้ยิน แล้วก็ได้เห็นกับตาก็ปลื้มใจมาก แต่ในเวลาตอนเช้าเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ยังไม่ได้เสด็จไป ก็เป็นการพลดีขาประจำคือนางคุจุตรา ถ้าจะเรียกตามภาษาปัจจุบันก็ต้องเรียกว่านางสาวคุจุตรา ซึ่งเป็นหญิงรับใช้ของพระนางสามาวดี หญิงคนนี้เป็นคนหลังค่อม เป็นชาววังคนเดียวที่พระนางสามาวดีใช้ออกจากนอกวังได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนมีความเข้าใจว่าหญิงหลังค่อมนี่ผู้ชายไม่พึงประสงค์ จึงออกนอกรั้วนอกวังได้ และคุณจุตรายคนนี้เป็นคนซื้อดอกไม้ประจำเพื่อให้พระนางสามาวดี โดยว่าพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอทรงโปรด พระราชทานเงินค่าดอกไม้ให้แก่พระนางสามาวดีวันละแปดกหาปณะ หนึ่งกหาปณะเท่ากับสี่บาทถ้าคิดเป็นเงินไทยเท่ากับแปดตำลึง แปดตำลึงในเวลานั้นถ้าเทียบกับเงินเดี๋ยวนี้ก็เกือบหมื่นบาท เห็นจะได้ราคาประมาณหมื่นบาทวันหนึ่งไม่น้อยเลย แต่ว่านางขุจุตราเวลาที่ไปซื้อดอกไม้ เธอก็ปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างคนฉลาดในโลกทั้งหลาย นั่นก็คือเก็บภาษีหรือเก็บค่าเปอร์เซ็นต์เสียห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บใส่กระเป๋าเสียวันละสี่ตำลึง แล้วก็ซื้อถวายพระนางสามาวดีสี่ตำลึง เป็นนั้นว่าเธอเป็นคนมีสัจจะดีมาก นับตั้งแต่รับหน้าที่ซื้อดอกไม้มาไม่เคยมีวันไหนที่ซื้อเกินวันละสี่ตำลึงเลย แล้วก็เธอก็ไม่เคยเก็บไว้วันละน้อยกว่าสี่ตำลึงเหมือนกัน ถือว่าเป็นคนที่มีสัจจะดีมาก แต่วันนั้นพอไปถึงบ้านในสุมณมาลาการ ก็ตั้งใจจะซื้อดอกไม้สี่ตำลึงเหมือนกันคือเก็บไว้ในกระเป๋าส่วนหนึ่งแล้วสี่ตำลึง อีกสี่ตำลึงไว้ในกระเป๋าข้างหนึ่งเพื่อซื้อดอกไม้ พอดีไปพบนายมาลาการกำลังจัดภัตตาหาร แล้วก็จัดดอกไม้สวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ เพื่อถวายองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์และบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย เธอก็บอกว่าท่านนายสุมณมาลาการ วันนี้ฉันต้องการดอกไม้ตามเดิมเจ้าค่ะคือสี่ตำลึง ท่านสุมณมาลาการก็บอกว่าเรื่องดอกไม้เป็นของไม่ยากเตรียมไว้แล้ว แต่ถ้าว่าวันนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วพร้อมบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายซึ่งเป็นพระอริยเจ้าทั้งหมด ติดตามองค์สมเด็จพระบรมสุคตจะมาฉันภัตตาหารที่บ้าน ถ้ากระไรแล้วก็เธอช่วยจัดอาหารและดอกไม้ด้วยกันก็แล้วกันนะเอาบุญ นางก็ยอมรับ หลังจากเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาเสวยภัตตาหารเสร็จ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา พระธรรมเทศนาที่แสดงนี้บาลีไม่ได้บอก บอกแต่เพียงว่าเมื่อเทศจบ นางขุจุตราก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าโดยใจความแล้วองค์สมเด็จพระภควันอาตมาคิดว่าอย่างนี้นะ จะต้องเทศเรื่องมรณานุสติ ว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เธอทั้งหลายยงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ เราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ ฉะนั้นก่อนจะตายเพื่อเป็นการป้องกันกรรมที่เป็นอกุศลที่ให้ผลเป็นทุกข์ ทุกคนยังเข้าถึงพระไตรสรณาคมทั้งสามประการ คือถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งคือไม่สงสัยในความดีของท่านและปฏิบัติตาม ส่วนที่จะปฏิบัติตามเป็นวาระแรกก็คือหนึ่ง หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ให้มีจิตเมตตาปราณี ไม่ทำลายชีวิตสัตว์ไม่ทรมานสัตว์รับความลำบาก สองมีจิตสันโดษ คือยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรมไม่ยักยอก เงินทองของบุคคลอื่นไม่ลักขโมยเงินทองของบุคคลอื่นและทรัพย์สินของบุคคลอื่น สามซื่อสัตย์ต่อภรรยาและสามีไม่นอกใจซึ่งกันและกัน และก็สี่มีวาจาดีคือไม่พูดปด พูดแต่วาจาที่เป็นจริงไม่พูดคำหยาบให้เขาสะเทือนใจ ไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลใดแตกร้าวกันหรือคือไม่นินทาคนอื่น และพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์วาจาใดใดไร้ประโยชน์เราจะไม่พูด และข้อที่ห้าจง ไม่ดื่มสุราและเมรัยเพราะเป็นปัจจัยของความประมาทเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าบุคคลใดปฏิบัติได้ตามนี้จะมีความสุขคือสีเลนะสุขติงยันติ มีชีวิตอยู่ก็จะเป็นสุขตายไปแล้วก็เป็นสุข สีเลนะโภคสัมปทา มีชีวิตอยู่ทรัพย์สมบัติจะเนืองนองไม่ขัดข้องด้วยสมบัติตายไปแล้วก็จะมีที่ประสมบัติมากถ้าเกิดเป็นคนก็ร่ำรวยมาก สีเลนะนิพุติงยันติบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น เมื่ออยู่จิตใจก็มีแต่ความสงบไม่เดือดร้อนตายแล้วอาจจะเข้าถึงพระนิพพานได้ เนี่ยอาตมาคิดว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเทศอย่างนี้ ตามบาลีท่านไม่ได้บอก บอกแต่ผลว่าเมื่อจบนางขุตุตราและนางสาวขุตุตรา เธอได้พระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นในพระพุทธศาสนา หลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระสงฆ์เสด็จกลับไปแล้ว นางแก้วขุตุตรา ก็ถอดเขี้ยวขโมยเก็บ นั่นก็หมายความที่แรกใส่เขี้ยวขโมยไว้ทั้งสี่เขี้ยวคือข้างล่างสองเขี้ยวข้างบนสองเขี้ยว แล้วก็เจิมเขี้ยวด้วยเงินเขี้ยวละหนึ่งตำลึงสี่เขี้ยววันละสี่ตำลึง แต่ว่ามาฟังเทศจบเธอเป็นพระโสดาบันแล้วนางขุตุราก็ถอดทิ้งหมดทั้งสี่เขี้ยว วันนั้นขอซื้อดอกไม้จากนายสุมนมลาการแปดกหาปณะคือแปดตำลึง เมื่อซื้อแล้วก็กลับสู่พระราชฐาน ครั้นถึงพระนางสามาวดีเห็นดอกไม้มาก มากกว่าเก่าเก่าหนึ่งเท่าตัว จึงได้ถามนางขุตุตราว่าวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าเทนพระราชสวามีพระราชทานเงินค่าดอกไม้เพิ่มหรือยังไง ดอกไม้จึงมากกว่าเก่าถึงเท่าตัว นางสาวคุตุตราจึงกราบทูลว่าพระแม่เจ้า ความจริงพระราชาไม่ได้ประทานค่าดอกไม้มากเป็นกรณีพิเศษ คือคงประทานเท่าเท่ากันทุกวันตามเดิมพระเจ้าค่ะ พระนางสามาวดีจึงได้ถามว่าก็ทำไมล่ะ วันก่อนดอกไม้มันน้อยกว่านี้ครึ่งหนึ่งนี่นะ วันนี้เป็นมากเท่าตัว นางขุจุตราฟังเทศมาแล้วจากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วและเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันนี่ทรงศีลบริสุทธิ์บรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงพระโสดาบันนี้ไม่มีอะไรมาก ที่มีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายมาบอกว่าเคยถามพระ ว่าพระโสดาบันเป็นยังไงท่านบอกเป็นยากเหลือเกินยากญาติโยมยากที่จะเป็นได้ ก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมทั้งหลายตามคติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ท่านได้กล่าวว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเป็นผู้ทรงอธิศีลคือทรงศีลยิ่ง พระอนาคามีเป็นผู้ทรงอธิจิตคือมีมีสมาธิหนักแน่น พระอรหันต์เป็นผู้ทรงปัญญาคือมีปัญญาฉลาดมากตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ ฉะนั้นสำหรับฆราวาสที่มีความสำคัญก็คือศีลห้าเท่านั้นเอง อย่างองค์พระโสดาบันคือคนที่เป็นพระโสดาบันน่ะ เขามีองค์ประจำใจอย่างนี้คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ แล้วก็สองมีศีลห้าบริสุทธิ์ สามจิตต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์ คือมีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าถ้าตายเมื่อไรต้องการพระนิพพานเมื่อนั้น ขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเราไม่ต้องการต้องการนิพพานจุดเดียว ในอารมณ์ของพระโสดาบันมีเท่านี้เองบรรดาท่านพุทธบริษัท ศีลห้าห้ามอะไรบ้างศีลห้ายังไม่ได้ห้ามการแต่งงาน ศีลห้าศีลห้ายังไม่ได้ห้ามการกินข้าวนอกเวลา ศีลห้าห้ามแต่เพียงฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดมุสาวาทห้ามดื่มสุราเมรัย ก็เป็นเหมือนปกติคนดีทั้งหลายนั่นเอง ก็รวมความว่าพระนางพระนางสา เมื่อพระนางขุจุตรา ฟังพระนางสามาวดีถามว่าวันนี้ดอกไม้ทำไมจึงมาก ก็กราบทูลตามความเป็นจริง ว่าวันก่อนๆหม่อมฉันยักยอกเอาไว้สี่ตำลึงเจ้าค่ะ นางขุจุตราพระนางสามาวดีก็ถามว่าทำไมวันนี้ทำไมไม่เอามาไว้ล่ะ ทำไมไม่เก็บทำไมซื้อหมดทั้งแปดตำลึง นางก็บอกว่าตอนนี้ไปไม่เก็บแล้วเจ้าค่ะ พระนางถามว่าทำไมเธอเก็บเธอไม่เป็นไรดอกไม้สี่ตำลึงก็พอ เธอบอกพอหรือเหลือก็ไม่เก็บแล้วเจ้าค่ะ พระนางสามาวดีถามว่าเป็นเพราะอะไร เธอบอกว่าวันนี้ไปพบพระพุทธเจ้า และบรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายห้าร้อยรูปที่บ้านในสุมณมาลาการ องค์สมเด็จพระจิตตมารทรงเทศโปรด หม่อมฉันมั่นจิตมั่นคงในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ นับถือแน่ไม่ตกลงแล้วก็มีศีลบริสุทธิ์ตอนนี้ไปไม่เลิกเลิกไม่ทำลายศีลนี้แล้วเจ้าค่ะ เพราะว่านางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยฟังคำว่าพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าเทศ ก็เกิดปีติขนลุกสู้ซ่ามีจำเอใจเอิบอิ่ม ยังได้ถามว่าสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศยังไงไหนเธอลองว่าให้ฟังสิ นางโคตุตราก็บอกว่าก่อนจะให้เทศเขาทำอย่างนี้เจ้าค่ะ อันดับแรกต้องอาบน้ำก่อน พระนางสามาวดีให้นำน้ำหอมมาสิบหกหม้อให้เธออาบ แล้วก็นำผ้าสาดกเนื้อเกลี้ยงมาสองผืนนุ่งหนึ่งผืนห่มหนึ่งผืน แล้วก็ปูอาสนะให้ นางสาวคุตรานั่งอาสนะจับพัด หนึ่งเล่ม แล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาได้คล้ายคลึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค พระนางสามาวดีกับหญิงอีกห้าร้อยคน ฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลที่ขุจุตราแสดง ฟังจบแล้วทุกคนเป็นพระโสดาปัตติผลเหมือนกันหมด ต่างคนต่างก็ก้มกราบองค์สมเด็จพระบรมสุคตทั้งๆที่ไม่เห็นพระองค์ ต่อมาทุกคนก็บอกกับนางขุจุตราว่าแม่เจ้า ต่อนนี้ไปแม่เจ้าจงตั้งอยู่ในฐานะผู้เป็นแม่ของฉันทั้งหมด ไม่ต้องทำงานทำการต่างๆในฐานะคนรับใช้ต่อไป แล้วเขาทั้งหลายเหล่านั้นว่ามีกิจอันใดที่นางขุจุตราจะต้องทำเขาจะทำแทนทั้งหมด เว้นแต่ว่านางขุจุตราจะต้องรับภาระอย่างหนึ่ง นั่นคือไปเฝ้าพระพุทธเจ้าฟังเทศน์ และกลับมาเทศให้ฟังเท่านี้เอง นางขุจุตราก็ทำตามนั้น ต่อมาธรรมปีติของพระโสดาบันมีมากในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าอาศัยที่อยู่ในรั้วในวังออกไปไม่ได้ นางสาวันมาวดีกับหญิงทั้งหลายจึงปรารภขอให้นางขุจุตราพาออกนอกวังไปเฝ้าพระพุทธเจ้า นางกุตุตรานี้เป็นคนฉลาดมาก ยังบอกว่าเรื่องของพระราชฐานเป็นของยาก เข้าจะออกย่อมมีความผิดอำนาจมีองค์เดียวคือพระราชาที่จะทรงอนุญาตหรือไม่อนุญาต แต่ถึงอะไรก็ดีถ้าจะไปได้ทีก็แสนลำบาก แต่ปรากฏว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทุกเช้าจะเสด็จไปบ้านของท่านเศรษฐีทั้งสาม หรือว่าไปบ้านเศรษฐีทั้งสาม เรือวิหารที่เขาสร้างอยู่คล่อมพระราชวังด้านหนึ่งบ้านเขาอยู่ด้านหนึ่งพระพุทธเจ้าต้องเดินผ่าน ถ้าพระแม่เจ้าทั้งหลายต้องการจะเห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านมัสการด้วยแล้ว ก็เจาะฝาช่องเล็กๆแล้วก็ทำหิ้งวางดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า เวลาที่พระพุทธเจ้าเดินผ่านและพระอรหันต์เดินผ่านก็ยกมือไหว้ด้วยความเคารพอย่างนี้พอ ก็เป็นอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นได้มีโอกาสได้ชมพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ช่องเล็กๆนั่นเอง ต่อมาวันหนึ่ง พระนางมาคันธียาจอมจอมตัวดี เดินไปเดินมาก็มาถึงปราสาทของพระนางสามาวดีคนนี้จองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้ามานาน เห็นช่องเล็กๆจะมีดอกไม้เข้า ถามว่านี่ช่องอะไร ผู้หญิงผู้นั้นไม่ทราบว่านางมาคันธียานี้จองล้างจองผลาญองค์สมเด็จพระจอมไตรไว้ในการก่อน จึงได้บอกว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระชินวรพร้อมด้วยพระสงฆ์เสด็จมาที่นี่ เราไม่มีโอกาสได้ออกไปนมัสการภายนอก เจาะช่องดูท่านแล้ว แล้วก็ไหว้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วและบรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย นางจอมใจร้ายคือมาคันธียาคิดว่าดีแล้ว เวลานี้พระสมณะโคดมเข้ามาสู่ที่นี่ดีแล้ว ไอ้หญิงผู้นี้เป็นสาวิกาคือเป็นพวกของพระสมณะโคดม จะรู้ผลที่เราทำกับมัน จึงได้จ้างทาสกรรมกรทั้งหลายด่าองค์สมเด็จพระทรงทัน เดินไปบิณฑบาตก็ตามด่า ไปเทศก็ตามด่าไปพักอยู่ไหนก็ตามด่า ด่าอย่างทาสกรรมกรกรรมกรด่ากัน แต่ว่าองค์สมเด็จพระทรงทันไม่ทรงกระทบกระเทือน แต่ว่าพระอานนท์ทนไม่ไหว กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรขอให้หนีไปจากที่เมืองนี้ สมเด็จพระมหามุนีถามว่าหนีไปไหน พระอานนท์ก็บอกว่าเมืองไหนเขาไม่ด่าเราเราไปเมืองนั้น องค์สมเด็จพระทรงทันถามว่าถ้าเขาด่าเราทุกทุกเมืองเราจะไปทางไหนพระอานนท์ก็จนใจ สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ อดีตก่อนคือเหตุที่เกิดกับพระพุทธเจ้านั้นเกิดได้เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น ไม่เกินเจ็ดวันเรื่องก็สงบ ถ้าเรื่องเกิดที่ไหนเรื่องร้ายนั้นยังไม่สงบเพียงใดแต่ตถาคตจะไม่ไปจากที่นั่นเพราะตถาคตเป็นคนบริสุทธิ์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ดูเวลาหรือเวลาอีกสามนาทีเศษ เรื่องขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์มีมากก็ต้องยุติไว้ก่อน ตอนนี้ก็มาพูดถึงคติประจำ ธรรมะผ่านมาแล้ว ดูที่ว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงเกิดมาในชาตินี้หวังความสุขของคนทั้งโลก ไปไหนก็ไม่เคยมีเวรมีภัยกับใคร และจะไปเทศที่ไหนก็ไม่เคยปรารภเรื่องเงินเรื่องทอง จะทรงลำบากยากแค้นพระวรกายเพียงใดถ้าคนใดจะบรรลุมรรคผลองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงเสด็จ ไม่มีค่าจ้างรางวัล ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนั้นยอดยิ่งยิ่งกว่าบุคคลใดทั้งหมด พระองค์สมเด็จพระบรมสุคตไม่มีราคะความรักในระหว่างเพศขาดแล้ว ไม่มีโทสะความโกรธไม่มีโมหะความหลงมีแต่ความเมตตาปราณี แต่สมเด็จพระมหามุนีก็โดนด่าซึ่งซึ่งหน้า เขาตามด่าไม่ว่าที่ไหนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเรายังคิดว่ายังจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปมันก็เป็นอย่างนี้ แม้แต่องค์สมเด็จพระชินสีห์ดีแสนดียังถูกด่าเราล่ะ ชาติไหนที่เราไม่ถูกด่าชาตินั้นเราก็สวย แต่ว่าทางที่ดีเลยไปพ้นจากคนด่าซะเลยดีกว่านั่นคือนิพพาน ในการไปนิพพานจะจู่โจมไปมันแสนลำบากยากแค้น จับอารมณ์ของพระโสดาบันไว้ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น คิดว่าเราทุกคนเราจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติในกรรมร่างกายนี้พังมาไรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา แล้วถึงนึกถึงความตายไว้เป็นปกติ เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ใจตั้งตรงในศีลตามเพศของตนพระหรือเณรรักษาศีลตามเพศ คือว่ามีศีลห้าบริสุทธิ์ไว้ก่อน หลังจากนั้นก็เอาใจเข้าไปริดรอนความโลภด้วยจาคานุสติกรรมฐาน และการให้ทาน ทำลายความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่ ทำลายความยึดมั่นนี้ด้วยกำลังของปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง อรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย มองดูเข็มนาฬิกาตรงเวลาเลิกพอดีสัญญาณบอกแล้วว่าเลิกได้ ตอนนี้ไปขอลาทุกท่านก่อนขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี อุปถากคือบำรุง นายสุมาณมาลาการนี้กล่าวกับท่านเศรษฐีทั้งสามว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้อุปการะคือมันเป็นผู้ปฏิบัติท่านทั้งหลายมาตลอดกาลนาน แต่ได้ว่าไม่เคยได้ถวายทานในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเลย นั้นข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะขอพรจากท่าน หรือว่าขออนุญาตจากท่าน นิมนต์สมเด็จพระพิชิตมารคือพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูป รับภัตตาหารที่บ้านสักวันหนึ่งท่านจะอนุญาตไหม ท่านเศรษฐีทั้งสามก็บอกว่าได้ไม่เป็นไร เรื่องการบุญการกุศลนี่ฉันไม่ห้ามฉันพอใจมากที่เธอมีศรัทธา จากนั้นวันรุ่งขึ้นนายสุมาณมาลาการ จึงจัดการภัตตาหารเพื่อบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย แล้วก็จัดดอกไม้เพื่อบูชาพระรัตนตรัยจัดซะสวยงามเป็นกรณีพิเศษ ก็พอดีทุกๆวันที่บ้านในมาลาการนี้ หญิงคนหนึ่งเป็นชาววังมีนามว่าคุทุตรา หญิงคนนี้เป็นคนที่มีปัญญามากแต่ว่าเป็นสาวเป็นหญิงหลังค่อม พระนางสามาวดีใช้ให้ไปซื้อดอกไม้จากบ้านนายสุมาณมาลาการนี้ทุกวัน แล้วปกติพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอทรงพระราชทานค่าดอกไม้ แก่พระนางสามาวดีวันละแปดตำลึง คือแปดกหาปณะถ้าคิดเป็นเงินไทยแปดตำลึงสมัยก่อน